สวัสดีทุกคน นี่มินนี่เองนะคะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็น e-girl นั่นเองค่ะทุกคน
โอเคนะคะ เมื่อกี้มินนี่ได้ทำการปัดแก้มนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็เขียนคิ้วนิดนึงนะคะ มินนี่ใช้ที่ปัดนี่ อันนี้แล้วก็ใช้สองตัวนี้นะคะ โอเคมินนี่ได้ใช้ไปแล้วนะคะ ต่อไปมินนี่ว่ามินนี่จะกรีดขนเอ้ยกรีดตา ใช่มินนี่จะกรีดตานะคะ ต่อไปมา โอเค กลัวกรีดเบี้ยวจัง <laughs> คงไม่ โอเคอุ้ยน่ารักนะ โอ้โห มีการชมตัวเองด้วยยอดไปเลย โอเค แล้วก็กรีดอีกข้างหนึ่งกันนะคะ เอ้ย นี่มันเปื้อนนิดนึงไม่เป็นไร อ่ะ เช็ดออก โอเค เช็ดละ <laughs> โอเค ต่อไปมินนี่ก็จะ จริงๆเขาให้อันนี้ก่อนที่จะนี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร มินนี่จะทำใน เอ่อ มาปัดอันนี้กัน ไม่เป็นไร เราแค่กรีดตาก่อน ไม่เป็นไรหรอก เออ ไม่เป็นไรจริงจริงๆ ก็อ้อมมาทางนี้นะคะมาปิดตรงนี้โอเคโดนใครต่อยมา <laughs> รู้จักเอ่อสาวพังไหมทุกคน ใช่ เราเป็นสาวพัง มา เละช่างมันนะคะ ชอบความเละค่ะ มันเป็นศิลปะที่สุดยอด ความช้ำบวมเป็นสิ่งที่สวยงาม โอเคมาทาลิปสุดสีสุดจี๊ดของเรานะคะ มาจริงๆลิปนี้นะคะ มันสามารถเอามาปัดแก้มแล้วก็มาปัดตาได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตาเราแต่งไปแล้วนะคะ ก็เป็นแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลุคกันเลย